สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลใน TNews ออนไลน์นะครับดราม่าไม่พักจริงๆครับ ขายก็ของดีของก็ขายดีไม่ไหวนะครับรถทัวร์แวะทุกวันสำหรับพิมรี่พายขายทุกอย่างแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยมีดราม่าขายส้มนะครับและมีคอมเมนต์มาบอกว่า3 โลร้อยเธอก็ดุเดือด ด่ากลับไป นะครับ ด่าออกแนวเหยียดบูลลี่หน้าตาชาติกำเนิด คนรวยคนจน แค่ประเด็นส้ม3 โลร้อยเท่านั้นนะครับด่าไปยันชาติกำเนิดโคตรตระกูลเขาเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับและล่าสุดครับ แฟนเพจ Facebook มนุษย์เลเวล1โพสต์ภาพในอดีตของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคุณพิมรี่พาย นะครับพร้อมกับข้อความระบุว่าสมัยพิมรี่ไลฟ์แรกๆคนดูหลักสิบ ดิ้นรนตะเกียกตะกายให้หน้าตาเกินอัตภาพชาติกำเนิดแล้ว นอกจากนี้ ตามโซเชียลต่างๆก็ยังได้มีการขุดภาพอดีตมาแขวะเธออีกจำนวนมากนะครับขณะที่ความคิดเห็นจำนวนมากนะโดยเฉพาะจากทางเพจตุ๊ดรีวิวเนี่ยนะครับเขาได้มีการลงบทความไว้น่าสนใจประเด็นยกคำพูดของคุณพิมรี่พายในหลายช่วงว่าบางคนไม่มีเงินหน้าก็แย่รสนิยมไม่ดี ตามอัตภาพเดี๋ยวก็หาว่าบูลลี่อีกคนขายของราคาเท่านี้เกรดไม่ถึงหาพูดอยู่ตามอัตภาพตะขบมาแว้งมาดันมาเดือมาขามป้อมไปหากินเอาและอันนี้มันผลไม้ของคนปังคนรวย นี่นะครับ ทุกคนตะเกียกตะกายได้เสมอเพจตุ๊ดรีวิวเขาลงบทความไว้ครับเขาบอกว่า ผมยกมาบางข้อแล้วกันเขาบอกว่าเนี่ยข้อที่3เขาบอกว่าเราไม่ดูถูกรสนิยมคนอื่นไม่ว่าชาติกำเนิดกำพืชความชอบและความเป็นตัวตนของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรมันเป็น ของของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่เรื่องผิด ในทางการตลาดคุณมีสิทธิ์จะนำเสนอจุดแข็งของสินค้าคุณได้เต็มที่ Product Strength ของคุณเป็นอย่างไรโดยไม่ต้องไปเหยียดดูถูกด้อยค่าสินค้าอื่นๆในตลาดสำหรับการแข่งขันทางธุรกิจ แต่เราแค่งัดข้อได้เปรียบของเราออกมาโดยไม่จำเป็นต้องบีทคู่แข่งในทางลบ นี่ครับ คนเราจะดังหรือจะดับสุดท้ายก็อาจจะตายเพราะปากได้คนชอบมีคนรักมีแต่เมื่อถึงวันหนึ่งเราพูดไม่ดีเราไม่ให้เกียรติคนอื่นความยกย่องเชิดชูมีสิทธิ์จางหายเลือนลางไปเหลือแค่ความรู้สึกแย่ๆและประสบการณ์ที่ไม่ดีเพราะไม่รักษาตัวตนให้เกิดจากการยอมรับในกลุ่มคนดูเราเลยต้องคิดก่อนพูดเพราะปากไวจะกลับมาฆ่าเราในที่สุด นี่นะครับแต่แน่นอนว่าก็ยังมีกลุ่มที่สนับสนุนเธอไปครับเพจตุ๊ดรีวิวเขาบอกว่า ก็เพราะเป็นแม่ค้าใจบุญที่ช่วยเหลือคนด้วยแต่มันก็สามารถเทิดทูนยกย่องศรัทธาทำให้คนคนหนึ่งลอยตัวจนไม่สามารถปรับเปลี่ยนพัฒนาเพื่อการสื่อสารที่ดีกว่านี้กับสังคมได้เลยเหรอ นะครับพูดตรงๆกับพูดหยาบคายมันไม่เหมือนกันพูดตรงๆคือเจตนาให้เข้าใจแต่หยาบคายคือทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกแย่ด้อยค่าและไม่ให้เกียรติคนอื่นลองดูว่าเราตรงหรือเราหยาบถ้าหยาบเนี่ยก็ไปปรับปรุง นะครับอีกทั้งเพจนี้เขายังมีการติดแฮชแท็ก save ส้มตลาดนัดด้วยนะครับกินได้หมดเลยครับเป็นผลไม้กินได้หมดนะครับคนรวยก็กินกันเยอะแยะส้มตลาดนัดนะครับไม่จำเป็นต้องไปกินส้มของคุณพิมรี่พายหรอกมั้ง นี่ครับก็ต้องระมัดระวังนะครับอยู่ใน ดังในโลกออนไลน์ได้ก็ดับในโลกออนไลน์ได้ครับพูดกันตรงๆนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ